สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ผมซื้อตัว ใบถากหญ้านะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาใช้ถากหญ้าในสวนผมนะครับ ผม ก็มันก็สะดวกดีนะครับเพราะบางทีผมก็ใช้จอบบ้างใช้ตัวนี้บ้างนะครับ ในการถากหญ้าออกจากพื้นดินนะครับ ให้ดินมัน ปราศจากหญ้านะครับ แต่ว่าถ้าพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ เยอะๆเนี่ยบางทีก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็ อย่างกันนั้นเลยนะครับ เอาหาเครื่องมือทุ่นแรงเพิ่มดีกว่านะครับ ก็เลยไปเจอตัวนี้นะครับ เป็นใบเขาเรียกว่าจานดายหญ้านะครับ แบบ ที่ใช้ติดกับเครื่องตัดหญ้าครับผมก็จะใช้ติดกับเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็ถากหญ้าที่อยู่ที่พื้นนะครับ เอาหญ้าที่ตัด ไม่หมดนะครับ ออกจากพื้นดินนะครับ ผม ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูครับว่าซื้อมาแล้วมันจะพอใช้งานได้ดีหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ของมาถึงแล้วนะครับผมราคามัน500กว่าบาทนะครับ590แต่ว่ารวมค่าส่งอะไรแล้วก็อยู่ตกราวๆ600กว่าบาทนะครับ ราคาก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันใช้งานแล้วคุ้มใช้งานได้ดีก็น่าจะคุ้มนะครับ คือผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อของคนไทยนะครับ ชื่อว่าส.สนามนะครับ ผมมันมีของจีนของไทยขายอยู่เต็มไปหมดเลยครับใบถากหญ้าพวกนี้นะครับ นี่ฮะแกะออกมาก็จะเจอ แผ่นพับคู่มือในการใช้งานนะครับ ซึ่งเขาส่งมาให้กับตัวนี้ด้วยนะครับผม ด้านในก็จะมีจริงๆ ตัวนี้ต้องติดใบตัดเนี่ยประมาณ1อันนะครับ แต่เขาแถมให้อีกอันเป็น2อันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจานนะครับ เรียกว่าจานดายหญ้านะครับ แต่เป็นตัวนี้จะเป็นตัวกันเรียกว่ากันต้นไม้นะครับ ไม่ให้ตัวใบตัดมันโดนต้นไม้นะครับ มันก็จะใหญ่ กว่าใบตัดประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ใบตัดยาวประมาณกว้าง8นิ้วนะครับ ก็ส่วนจานด้านบนนะอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับผม นี่ฮะลักษณะก็จะเป็นเหล็กหนาประมาณมิลกว่าๆนะครับ เกือบ2มิลนะครับ เจียแล้วก็เชื่อมกับตัว เหล็กฉากนะครับ รอยเชื่อมอะไรก็ดูเรียบร้อยดีนะครับผมส่วนเรื่องตัววัสดุก็น่าจะชุบแข็งมาด้วยนะครับ แล้วก็มีการเจียให้มันคมนิดหน่อยนะครับผมดูเหมือนเป็นงาน handmade นะครับ อาจจะเป็นงาน handmade โรงงานอาจจะเล็กๆนะครับผม ก็อันนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงตัวนี้รู้สึกจะงอนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใช้งานดูก่อนนะครับ แต่เหล็กค่อนข้างหนาดีเลยทีเดียวนะครับผมรอยเชื่อมก็แข็งแรงดีนะครับดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตสกรูนะครับน่าจะให้มาประมาณ2ชุดนะครับผมมีแหวนนะครับแหวนสปริงมีน็อตนะครับแล้วก็ตัวสกรูนะครับ2ชุดนะครับ เอาไว้ร้อยตัวใบตัดนะครับกับตัวจานนะครับผม ก็อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ อันนี้ ส่วนตัวจานก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะครับก็ในกล่องก็มีประมาณที่วัสดุที่ให้มานะครับผม โอเคครับต่อมาเราจะมาประกอบตัวจานดายหญ้าตัวนี้กับเครื่องตัดหญ้านะครับก่อนอื่นผมจะเอาตัวใบตัดหญ้านะครับตัวเดิมที่ติดกับ เครื่องตัดหญ้าเดิมนะครับเอาออกก่อนนะครับผม เอาออกให้เหลือประมาณอย่างนี้นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเค จากนั้นก็เอาตัวจานนะครับสี แดงที่เขาให้มานะครับเอามาสวมกับตัว หัวตัดหญ้านะครับผมของเครื่องตัดหญ้านะครับก็ใส่ให้มันพอดีนะครับเนี่ยมันจะมี ตรงนี้พอดีนะครับใส่มันจะพอดีรูนะครับแต่แล้วก็เอาตัวแหวนประกับนะครับใส่เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็เอาน็อตขันเข้าไปนะครับผมให้แน่นนะครับแขนใบตัดหญ้าไอใบตัวจานนี้ให้แน่นนะครับผม ก่อนจะขันเราก็ หาตัวเหล็กประแจนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับ มาขัดตรงร่องด้านในก่อนนะครับเพื่อให้ ตัว หัวของตัวเครื่องตัดหญ้ามันไม่หมุนไปหมุนมานะครับผม <coughs> ผมจะขันสกรูเข้าไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้ตัวประแจนะครับสวมเข้าไปในรูนะครับขัดให้มัน ไม่ให้มันหมุนนะครับผม ก็เหมือนในการคล้ายๆการเปลี่ยนใบมีดตัดหญ้าทั่วๆไปนะครับนี่ฮะ หมุนให้แน่นนะครับแล้วก็จะใช้ประแจบล็อกนะครับขันสกรูขันตัวน็อตนะครับให้มันแน่นนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้มันลำบากนิดนึงครับไอตัวร่องไอตัวบากที่เป็นแท่งขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะ คือมันนิดเดียวนะครับบางทีปล่อยมือนิดเดียวมันก็หลุดนะครับก็เลยต้องให้มันตรงๆ ต้องพยายามให้มันตรงๆนะครับ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนทั่วไปนะครับผม เนี่ยฮะเดี๋ยวขันตัว จานนะครับให้แน่นก่อนนะครับผมจากนั้นเราค่อย ประกอบใบมีดนะครับเข้ากับตัวจานนะครับผม โอเค นี่ฮะก็แน่นประมาณนี้นะครับก็เหมือนเปลี่ยนใบตัดหญ้านะครับผม โอเคจากนั้นเราก็นี่ฮะลองทดลองหมุนดูก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบมีดนะครับเขาให้มา2อันนะครับผมใส่ก็นี่ฮะใช้น็อตประมาณนี้นะครับน็อตกับแหวนนะครับ ใบมีดให้มา2อันนะครับก็จริงๆเวลาใช้งานก็ใช้แค่อันเดียวนะครับผมก็เอาแหวนเอาน็อตนะครับสวมกับแหวนเข้าไปนะครับแล้วก็สวมเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ มันมีอยู่2รูนะครับผมก็น็อต2ชุดนะครับ จากนั้นพอสวมน็อตเข้าไปแล้วนะครับเราก็เอาตัวใบมีดนะครับที่สวมน็อตนะครับเอาน็อตร้อยเข้าไปในตรงรู ตรงกลางนะครับรูตรงกลางนะครับ นี่ฮะรูทแยงตรงนี้นะครับของตัวจานนะครับผม แล้วก็เอาตัวนัดนะครับขันร้อยสกรูเข้าไปนะครับผม ขันร้อยสกรูพอหลวมๆนะครับ นัดตัวนี้นะครับมี2ตัวนะครับ2ตัว2ข้างนะครับ ขันให้พอ ร้อยกับนัดนะครับร้อยกับสกรูแล้วนะครับผม จากนั้นผมก็จะใช้ประแจนะครับประแจปากตายนะครับอีกด้านหนึ่งก็ผมไม่มีประแจนะครับก็เลยเอาคีมนะครับล็อกไว้นะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับประแจขันให้แน่นนะครับขันน็อต ตัวนัดให้แน่นนะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งสองตัวนะครับผม ก็หลังจาก ขันสกรูเรียบร้อยนะครับนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับตัวจานดายหญ้า ตอนนี้ก็พร้อมจะนำไปใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองทดสอบดูครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับก็นั่นก็เป็นการทดลองนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมในการถากหญ้านะครับผม ก่อนจะถากเนี่ยผม ทำการตัดหญ้าโดยการใช้มีดใบมีดตัดหญ้านะครับตัดให้มัน หญ้ามันที่สูงๆนะครับรกๆเนี่ย ให้มันเตี้ยที่สุดเท่าที่เตี้ยได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ใบตัดหญ้านะครับเป็นใบถากนะครับใบดายหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับเอาไปตัดหญ้าสูงๆนะครับผมก็ จะตัดหญ้าก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ถาก ให้ตัว หญ้าเนี่ยมันหลุดออกจากพื้นดินนะครับผมให้มันเกลี้ยงที่สุดเท่าที่เกลี้ยงได้นะครับผมก็ประโยชน์ของตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็ตัวใบตัดที่ให้มาก็แข็งแรงดีนะครับแข็งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่แข็งจนเปราะเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม การใช้งานก็ถ้าเกิดใช้ไปเยอะๆนะครับนานๆมันใบเนี่ยก็จะเริ่มงอเริ่มบิ่นเริ่มสึกนะครับก็อันนี้ผมก็จะใช้พวก หินเจียนะครับในการเจียรับคมต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับผมถ้ามันแบบว่าเจียจนมันเล็กมันอะไรใช้งานไม่ค่อยได้ดีแล้วครับก็ ให้เปลี่ยนใบนะครับผมเขาก็มีให้มา2ใบนะครับก็ประมาณนี้รู้สึกเหมือนจะมีใบเฉพาะใบเหล็กนะครับขายแยกด้วยนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมี2รุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นที่มีการ์ด safety นะครับซึ่งอาจจะกันหินกระเด็นได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็จะกระเด็นนิดหน่อยนะครับหินในการใช้งานนะครับ โอเคราคาก็ จะว่าสูงก็สูงนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็อุดหนุนนะครับ เป็นสินค้าของคนไทยนะครับก็อุดหนุนกันไปนะครับ การใช้งานก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจสำหรับผมนะครับ ก็ใช้ในการดายหญ้าในสวนผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับสินค้าที่สั่งซื้อมาใช้งานที่สวนนะครับที่บ้านผมนะครับผม โอเคขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ